การสังเกตอาการหลังฉีด และข้อจำกัดการฉีดวัคซีนโควิด -19 สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับวันนี้นะฮะมาพูดกันอีกตอนหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนโควิด -19 นะครับในเรื่องของการสังเกตอาการหลังฉีดวัคซีนและก็ข้อจำกัดของคนที่จะฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับว่าใครบ้างที่ควรฉีดไม่ควรฉีดนะครับ ในประเด็นนี้นะครับก็ต้องเข้าไปดูข่าวนะของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับซึ่งท่านได้ให้ข่าวไว้เมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค กล่าวว่าการฉีดวัคซีนโควิด -19 ของประเทศไทยนะครับ มีเป้าหมายเพื่อลดอัตราการป่วยและเสียชีวิตเพื่อปกป้องระบบสุขภาพของประเทศและเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศโดยให้คนไทยทุกคนได้รับวัคซีนที่มีคุณภาพปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ สำหรับในระยะแรกที่วัคซีนมีจำกัด 2 ล้านโดสของบริษัทชิโนแวคจึงฉีดให้กลุ่มเป้าหมายในพื้นที่เสี่ยงก่อนได้แก่บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขด่านหน้าทั้งภาครัฐและเอกชนเจ้าหน้าที่ที่มีโอกาสสัมผัสผู้ป่วย เช่นฝ่ายปกครองทหารตำรวจอสม.เป็นต้นและประชาชนที่มีโรคประจำตัว และผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป สำหรับผู้สูงอายุจะได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นหลักยกเว้นในช่วงที่ไม่มีวัคซีนชนิดนี้และมีแต่วัคซีนของชิโนแวคหรือกรณีแพทย์ที่ดูแลใช้ดุลพินิจว่าผู้สูงอายุคนนี้สมควรได้รับวัคซีนชิโนแวคถึงจะใช้ ของชิโนแวคนะครับโดยปกติก็จะใช้ของแอสตราเซเนกาให้กับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปเป็นหลักนะครับ สำหรับการเฝ้าระวังสังเกตและติดตามอาการหลังรับวัคซีนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการดังนี้ สังเกตและถามอาการหลังฉีดทันที และเฝ้าระวังและสังเกตอาการในสถานที่รับวัคซีน 30 นาที ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขของไทยนะครับกำหนดไว้เข้มมาก ที่อื่นเขา 15 นาทีก็ให้กลับบ้านได้แล้วนะครับ แต่สำหรับประเทศไทยนะครับต้องอยู่สังเกตถึง 30 นาทีนะครับจากนั้นจะมีการติดตามอาการอีกในวันที่ 1 วันที่ 7 และวันที่ 30 ของการฉีดนะฮะผ่านทางไลน์ ที่ชื่อว่าไลน์หมอพร้อมหรือมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรืออสม.เป็นผู้ติดตามอาการ ทั้งนี้ผู้ที่รับวัคซีนควรสังเกตอาการต่อไปจนครบ30 วันตามโปรแกรมที่กระทรวงสาธารณสุขได้วางเอาไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับคราวนี้มาดูแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะฮะที่ผมเอารูปให้ดูนี่ก็คือ อันแรกก็คือหน้าตาของแอปนะเมื่อเรากดในปุ่มแอปหมอพร้อมนะฮะก็จะเข้ามาในหน้าสีเขียวที่มีคำว่าหมอพร้อมนะ แว็บหนึ่งนะครับหลังจากนั้นจะเข้าไปสู่หน้าต่อไปคือหน้าของแอปหมอพร้อมที่มีชื่อของผู้ที่ลงทะเบียนไว้ก็ได้แก่นายปัญญาทูปหอมนะครับก็ลงทะเบียนไว้แล้วนะฮะในแอปนี้จะมีแบบประเมินอาการหลังฉีดวัคซีนนะถ้าเรายังไม่ฉีดยังกดแบบประเมินไม่ได้นะครับหลังจากฉีดนะฮะเราจึงจะเริ่มเปิดแบบประเมินได้แล้วก็เริ่มกรอกข้อมูลต่างๆในแบบประเมินนะครับนายแพทย์โอภาสกล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับอาการไม่พึงประสงค์หลังรับวัคซีนแบ่งเป็น2ระดับคือ 1. อาการไม่รุนแรงได้แก่มีไข้ต่ำปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียและปวดบริเวณที่ฉีดหากมีอาการเหล่านี้หลังฉีดขอให้รายงานในระบบไลน์หมอพร้อม ซึ่งอาการเพียงเล็กน้อยเหล่านี้จะหายไปได้ภายใน 1-2 วันนะครับ 2. ครับอาการรุนแรงได้แก่ไข้สูงแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกปวดศีรษะรุนแรงปากเบี้ยวกล้ามเนื้ออ่อนแรงมีจุดเลือดออกจำนวนมากผื่นขึ้นทั้งตัวอาเจียนมากกว่า5ครั้งชักและหมดสติถ้ามีอาการขณะเฝ้าระวังอาการหลังฉีด30 นาทีขอให้รีบแจ้งแพทย์พยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ที่สังเกตอาการทันทีครับอันตรายนะครับอาการรุนแรงครับ แต่หากกลับบ้านแล้วเกิดอาการดังกล่าวขอให้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านโดยเร็วหรือโทรสายด่วน1669เพื่อแจ้งรถพยาบาลมารับหรือถ้าหมดสติให้ญาติรีบพาส่งโรงพยาบาลทันทีครับ ข้อจำกัดการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับ ก็จะมีข้อจำกัดอยู่บางกรณีที่ไม่สมควรฉีดนะฮะ 1. ห้ามฉีดในคนอายุต่ำกว่า 18 ปี 2. ห้ามฉีดในคนที่เคยมีประวัติแพ้วัคซีนแพ้ยาส่วนประกอบของวัคซีนรุนแรง 3. ห้ามฉีดในคนที่เคยถ่ายเลือดพลาสมา ผลิตภัณฑ์จากเลือดส่วนประกอบของเลือดอิมมูโนโกลบูลินยาต้านไวรัสหรือแอนติบอดีสำหรับรักษาโควิด -19 ภายใน 90 วันที่ผ่านมา 4. นะครับห้ามฉีดในคนที่ตรวจพบเชื้อโควิด -19 ในช่วง 10 วันที่ผ่านมานะครับซึ่งสามารถจะรับวัคซีนหลังติดเชื้ออย่างน้อยต้อง 3 เดือนไปแล้วนะครับ 5. คนที่มีโรคประจำตัวที่อาการยังไม่คงที่ควบคุมอาการไม่ได้เช่นเจ็บแน่นหน้าอกหอบเหนื่อยใจสั่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับต้องอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ก่อนฉีดเท่านั้น 6. นะครับคนที่มีการเกี่ยวกับสมองหรือระบบประสาทอื่นๆต้องอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ก่อนฉีดเท่านั้น 7. คนที่อยู่ระหว่างตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรหรือวางแผนตั้งครรภ์ต้องอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ก่อนฉีดเท่านั้น 8. คนที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือได้รับยากดภูมิคุ้มกันต้องปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนฉีดวัคซีน 9. คนที่มีภาวะเลือดออกง่ายหรือหยุดยาก เกล็ดเลือดต่ำการแข็งตัวของเลือดผิดปกติหรือได้รับยาต้านการแข็งตัวของเลือดต้องปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนฉีดวัคซีน ข้อ 10 คนที่มีการเจ็บป่วยเฉียบพลันหรือนอนรักษาตัวและออกจากโรงพยาบาลไม่เกิน 14 วันต้องเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปก่อน และปรึกษาแพทย์ก่อนฉีดวัคซีน สุดท้ายข้อ 11 ฮะหากกำลังมีอาการป่วยเช่นมีไข้หนาวสั่นหายใจลำบาก อ่อนเพลียกล้ามเนื้อเป็นต้น ต้องเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปก่อนแต่ถ้าเป็นหวัดเล็กน้อยไม่มีไข้สามารถฉีดวัคซีนได้ควรปรึกษาแพทย์ก่อนฉีดวัคซีนครับ สรุปนะครับวันนี้ผมนำเสนอ2เรื่อง คือการสังเกตอาการหลังฉีดวัคซีนและข้อจำกัดการฉีดวัคซีนโควิด -19 ผมขอเน้นเรื่องการสังเกตอาการหลังฉีดเป็นกรณีพิเศษเลยนะครับเพราะนั่นมันหมายถึงความปลอดภัยในชีวิตของทุกท่านนะครับ ส่วนข้อจำกัดการฉีดวัคซีนโควิด -19 นั้น ก่อนที่จะฉีดนะเจ้าหน้าที่และหมอจะเก็บรายละเอียดและซักถาม ซึ่งคงจะไม่ผีผามรีบฉีดไปอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ผมก็เลยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะห่วงเรื่องของการสังเกตอาการนะท่านต้องสังเกตให้ดีครับหมายถึงชีวิตของท่านเลยทีเดียวนะครับ
ถ้าชอบใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ